สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับผมฮะ sukieman ครับเราอยู่ในเกม Wuthering Waves นั่นเองครับก็ วันนี้นะผมมีตัวละครหนึ่งมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับวิธีการเล่นต่างๆนะครับก็คือน้องตัวนี้ฮะสีดาวผมแดงแรงชิบหายแต่แอบเล่นยากนิดนึงฮะน้อง DanJin นั่นเองฮะ Easycard Game ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูกสะดวกปลอดภัยขอแนะนำร้านนี้เลยครับ Easycard Game ครับ นะครับก็ก่อนอื่นนะผมบอกก่อนเลยว่าทั้งหมดที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะไม่ว่าจะเป็นข้อมูล combo ต่างๆนะครับมันเป็นข้อมูลของผมนะครับเพื่อนๆสามารถดูเป็นไกด์ได้นะครับไม่ต้องไปนั่งทำตามก็ได้นะครับดูแค่เป็นไกด์แนวทางได้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะครับน้อง DanJin นะครับเป็นตัวละคร4ดาวนะครับ DPS ที่ค่อนข้างที่จะแบบเล่นยากมากๆเลยไม่เหมาะกับสาย casual เลยนะครับผมพูดเลยว่าไม่เหมาะเลยนะครับเป็นตัวละครที่สำหรับสาย hardcore หรือว่าคนที่อยากลองเล่นเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยเป็น4ดาวก็จริงนะครับหาไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่แลกมาด้วย การเล่นยากแบบเล่นยากมากๆนะครับถ้าเต็ม10เนี่ยผมให้ถึง
May the moonlight attest my steadfast will.
9 เลยนะครับความเล่นยากนะครับ ก็ concept ง่ายๆนะครับของ damage ที่ได้รับจากน้อง DanJin เนี่ยก็คือว่า น้องเนี่ยเป็นสายแลกเลือดนะครับก็ยิ่งเลือดน้อยยิ่งตีแรงประมาณนั้นนะครับแลกเลือดเป็น damage ทั้งหมดเลยนะครับเวลาเราเล่นน้อง DanJin เนี่ยเลือดเราจะต่ำกว่า 50% แทบตลอดนะฮะ แทบตลอดพูดตรงๆว่าแทบตลอดนะครับแล้วก็จะบอกว่าข้อดีของน้อง DanJin เนี่ยมันมีไม่กี่ข้อนะฮะก็คือว่า1ก็คือมันรีด damage ได้ไวมากๆไม่ว่าจะเรื่องของตีบอสนะฮะหรือว่าแบบตี monster ปกติเนี่ยแหละคือไวแบบไวมากแต่ข้อเสียใหญ่ๆหลักๆเลยคือมันตายง่ายมากนะครับคือน้องเนี่ยตายง่ายมากนะครับโดนตบแป๊บเดียวก็ตายได้เลยนะครับไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ นะครับแล้วก็เรื่องของการตี monster ที่เป็นกลุ่มเนี่ยไม่ค่อยเก่งเลยนะครับแต่ว่าตี monster ที่เป็น single target ตีบอส เวอร์มากเก่งมากนะครับอันนี้คือให้เข้าใจนะตรงนี้ก่อนนะครับโอเคทีนี้เราไปดูข้อมูลของน้อง DanJin ละกันนะครับน้อง DanJin เนี่ยเป็นตัวละครอย่างที่บอกไปนะเป็นDPS 4 ดาวเนาะเป็น สาย crit rate สาย Attack แล้วก็สาย crit damage นะครับก็น่าจะมี3ค่านี้นะฮะที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับ เนาะตัว ดาบนะครับ ตัวดาบเนี่ยที่ผมใส่เข้าไปนะก็คือตัวของนี้ฮะ Emerald of Genesis นะฮะก็เป็นดาบกาชาหน้าตู้นะครับ หน้าตู้ตัวนี้นะฮะหน้าตู้ตัวนี้ นะครับตัวนี้เลยนะครับซึ่งดาบมันบอกว่า Regen นะครับ Energy นะครับ Regen จะ 12.8% นะครับเมื่อใช้Resonance Skill นะฮะมันจะ เพิ่มอีก ATK 6% นะครับ stack ได้2ครั้ง นะครับเอฟเฟกต์เนี้ยจะอยู่6วิอาจจะอยู่10วินะครับเอฟเฟกต์นี้จะอยู่10วินาทีนะครับแล้วก็ตัว off ของดาบนะฮะเป็น Attack แล้วก็ Crit Rate นั่นเองครับ Crit Rate นะฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีดาบนี้นะ เพื่อนๆไปใส่ดาบสีดาวก็ได้นะครับ ดาบสีม่วงก็ได้นะครับ หรือดาบสีฟ้าก็ได้นะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรื่อง op เนี่ยจะต่างกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น เพิ่ม energy นะฮะ regen energy อันนี้เป็นintro skill นะครับ แต่ก็เพิ่ม damage เหมือนกันนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะดีด้วยนะครับ ก็คือเวลาเรา intro มาเนี่ย มันจะเพิ่ม attack ให้ 15% 15 วิเลยนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าเราจะเล่นเป็น main นะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อยสลับมากเท่าไหร่นะครับ โอเคเนาะนี่ก็คือตัวของดาบนะครับ อาวุธนะครับ โอเคครับ มาถึงเรื่องของ Echo นิดหนึ่งนะครับ Echo เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับ Echo ของผมนะ มันจะเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำสีทองอะไรเลยนะครับ แน่นอนครับ Echo นะฮะเราจะใส่เซต สีม่วงม่วงนิดนึงออกมืดๆ <laughs> ไม่ใช่นะก็ Echo นะครับเราจะเล่นธาตุมืดนะครับ เป็นน้องธาตุมืดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวหลักนะครับที่จะใช้ skill นะ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ครับ Dreamless ครับ Dreamless ตัวนี้นะครับเป็นบอสลายอาทิตย์ นะครับ เป็นบอสลายอาทิตย์นะครับ สามารถตีได้ทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ 3 ตัวนะฮะก็คือตรงนี้นี่ฮะอยู่ขอบ map เลยนะครับ Dreamless เนี่ยค่อนข้างที่จะ OP นะครับ เก่งมากๆสำหรับสายมืด แล้วก็เหมาะ support ตัวละครของน้อง DanJin มากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ตัว Dreamless เนี่ยเวลาเรา skill นะ skill มันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ แค่นี้เลย แค่นี้เลยแบบแค่นี้จริง ๆ นะครับ แล้วตัว Dreamless อ่ะมันจะตีเป็นหมู่ฮะ ตีเป็นแบบหมู่เลยนะครับ มีเห็นจอตรงไหนเท่าไหร่กี่ตัวมันตีเท่านั้นเลย นะครับไอ้ Dreamless ตัวเนี้ยมันจะมาชดเชยตัวของน้อง DanJin นิดนึง เพราะว่าตัว DanJin เนี่ยมันตี single target เก่งใช่ไหมแต่ว่าตีหมู่ไม่เก่งเลยนะครับ ตัว Dreamless นะครับ ก็จะมาเคลียร์มอนให้ประมาณนั้น นะครับ ตัวนี้นะครับ Dreamless อย่าลืมใช้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆไปใส่ตัวอื่นก็ได้นะแต่สำหรับผมอะผมลอง Dreamless แล้วผมชอบก็ใส่ Dreamless ยาวๆได้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับใส่เป็นเซต5นะครับ เพิ่มตัว Havoc นะครับ แล้วก็ตัวของBasic Attack Heavy ตรงนี้นะครับ ตัวละครเรานะครับ Heavy กับ Havoc เป็นหลักนะครับ แล้วก็ Basic Attack ด้วยประมาณนี้ แล้วก็ออฟลองนะครับออฟลองนะครับ ผมแนะนำเป็นAttack นะครับ แล้วก็ตัวพวก Heavy Attack พวกนี้นะครับ แล้วก็ส่วน crit rate เนี่ย ถ้าใครมีดาบ 5 ดาวเนี่ย อาจจะ ไม่ต้องสนใจ crit rate มากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามีติดมาก็ดีนะครับ เป็น crit damage ด้วยยิ่งดีนะครับ เพราะว่า crit rate ตัวนี้สำหรับผมรู้สึกว่า ตัวดาบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะให้เยอะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีดาวของแดนจินิกนะครับที่มันเพิ่ม crit rate ให้นะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยสำคัญมากเท่าไหร่ แต่ถ้ามีก็ดีนะครับ ออฟลองของตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับ เป็น Attack นะครับ เป็น Attack Pure ก็ได้ เป็น Flat Attack หรือว่าเป็น Attack Percent ก็ได้นะครับ เป็น crit rate ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลย อันนี้ก็อยู่ที่ build นะครับว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ เราลองใช้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้อัพเลเวลอะไรเท่าไหร่นะเพราะว่า ยังไม่ได้เริ่มทำทองนะครับโอเคครับมาถึงหน้า skill นะครับหน้า skill นะครับผมแนะนำ skill นี้ก่อนเลยนะฮะก็คือ Resonance Skill นะครับ ไอตัว Resonance Skill นะฮะของ DanJin นะครับก็คือตัวนี้นะครับเวลาเราตีนะครับมันจะเสียเลือด 3% นะครับก็คือแลกเลือดออกไปนะครับแล้วก็ ถ้า เหลือ max เลือดเนี่ยต่ำกว่า 1% นะครับมันก็จะไม่สามารถแลกเลือดได้อีกนะครับต้องไปหาเลือดมาแล้วก็จะเป็น Havoc Damage นะครับเวลาเราตี2ครั้ง3ครั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะมี combo อะไรบ้างนะครับ อันต่อไปเป็นForce Circuit นะฮะ Force Circuit ตัวนี้นะครับ Force Circuit เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะครับเวลาเราได้ Force Circuit มานะครับเราจะเรียกของตัวนี้ก็คือ Ruby นะครับ Ruby Blossom นั่นเองนะครับ เวลาเราตีRuby เต็มนะครับมันก็จะมี skill ลูกเล่นนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันอีกรอบหนึ่ง นะครับ โอเคพอถึงอัพตัวนี้เสร็จตัวนี้เสร็จนะฮะแล้วก็มาดูตัวข้างบนนิดนึงนะครับอ่ะโอเคครับข้างบนนะ skill ของ Force Circuit นิดนึงนะครับ skill นี้เท่าที่ผมเข้าใจนะครับมันเป็น skill การกดค้างนะครับ skill นี้นะครับตัวเนี้ย skill เนี้ย มันบอกว่าถ้า เราอัพแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มRuby Blossom ด้วย นะครับก็คือว่าถ้าเราparry หรือ dodge อะไรก็แล้วแต่ที่มันทำได้เนี่ยอะไรเงี้ยถ้ามัน dodge ได้มันเคาน์เตอร์ได้เนี่ยไอ้ Ruby Shard ตรงกลางเนี่ยมันจะเพิ่ม 20% นะครับเพิ่มขึ้น 20% นะครับแล้วก็เลือดนะครับเวลาเรากดนะครับมันจะเพิ่มเป็นอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับมันจะ double ให้สมมติว่าเรา heal 1,000เรา dodge ได้หรือเคาน์เตอร์ได้นะครับมันจะเป็น 2,000 ประมาณนั้นนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเนาะ แล้วก็ตัวต่อไปข้างบนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเวลาเราไล่ skill เรียบร้อยนะครับมันจะเพิ่ม Heavy Attack ต่างๆ 30% 5 วิ นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวสำคัญมีแค่ 2 ตัวนะครับ เรื่อง ulti นะครับก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่นะครับเรามาอัพ2ตัวนี้นะครับ Resonance Skill นะครับ Force Circuit แล้วขึ้นนี่เลย3อันนะครับแล้วก็ค่อยมา Basic Attack ก็ได้ นะครับประมาณนี้โอเคนะครับมาดูกลุ่มดาวนิดนึงนะครับของ DanJin นะครับกลุ่มดาวของ DanJin นะครับ เวลาเราใช้ skill นะครับ skill ตัวนี้นะครับก็คือ skill ของ E นะครับนี่ skill E นะครับ Attack จะเพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับ6วิสามารถ stack ได้ 6 ครั้งนะครับก็คือ 30% นะครับทุกๆครั้งที่โดนโจมตีนะครับ stack นี้จะหายไปทีละ1ทีละ1นะครับก็เก่งอยู่นะแต่แอบค่อนข้างที่จะใช้ยากมากๆเพราะว่าเราจะโดน damage ทุกๆนาทีอยู่แล้วนะครับทุกวินาทีอยู่แล้ว นะครับดาวที่2นะครับ ดาวที่ 2 นะครับ เมื่อ DanJin Attack นะครับ Resonance Skill ก็คือ skill แลกเลือดนะครับ จะเพิ่ม damage 20%นะครับ อันที่ 3 นะครับ Resonance Liberty Damage Bonus อีก 30% Resonance Liberty ตัวนี้ก็คือ Damage Skill Ulti นะครับ ulti เพิ่มขึ้นอีก 30%ไม่มีอะไรมาก ตรงตรงตัวเลย ดาวที่ 4 นะครับเมื่อ DanJin นะครับ มี Ruby Blossom ก็คือไอหลอดแดงๆตรงกลางนะครับ มากกว่า 60% นะครับ ก็คือ crit rate จะเพิ่ม 15%นะครับเอฟเฟกนี้ก็จะอยู่ยาวๆไปเลยนะครับ ยาวๆไปเลยง่ายๆนะครับ ลงต่อไปนะครับ ลงที่ 5ปะดาวที่ 5 แล้วนะครับ ก็เพิ่ม Havoc Damage นะครับ 15%นะครับ แล้วก็ถ้าเลือดของ DanJin เนี่ยต่ำกว่า 60%นะครับ มันจะเพิ่มอีก 15%ก็กลายเป็น 30%ประมาณนั้น ก็ได้ damage เพิ่ม Havoc Damage นะครับ ดาวสุดท้ายนะครับ เวลาเรากดHeavy Attack นะครับ เป็น Chaos Cave ก็คือน่าจะเป็น skill กดค้างมั้งนะครับ มันจะเพิ่ม Attack ให้ในทีม 20%นะครับ นาน 20 วิ ทีนี้นะครับเรามาดู combo แล้วก็วิธีการเล่นของ DanJin นิดหนึ่งนะครับเผื่อคนที่ยังไม่รู้เนาะ โอเคครับ DanJin จะมีลูกเล่นกันไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็คือเวลาเรา โจมตีปกติมันจะเป็นแบบนี้ครับ แค่นี้เลยครับ DanJin มีแค่นี้เลยโจมตีปกติ มีแค่นี้นะครับ โอเคเนาะแล้วก็กด E นะครับ
Upswing.
skill E นะครับ skill E เห็นปะเลือดมันจะหายไป
Scarlet.
3%นะครับแล้วก็ได้
Refuse.
circuit ตรงนี้ขึ้นมา short circuit เห็นปะ
Upswing.
แค่นี้นะครับ ลูกเล่นต่อไป combo นะครับ เวลาเรากดโจมตีปกตินะครับ มันจะเป็น 2 ครั้งขึ้นไปนะครับ เวลาเราโจมตีปกติ 2 ครั้งนะครับ ให้เรากด E 2 ครั้ง มันจะเป็นแบบนี้ครับ 1 2 E ครับ 2 ครั้ง
Upswing.
กากบาทนะครับ มันจะเป็นกากบาท1 2 E E
Upswing.
แบบนี้นะครับ 2 ครั้ง แล้วก็ถ้าเป็น 3 ครั้งนะครับ จาก 2 เป็น 3 ทั้งหมดเลยนะครับ โจมตีปกติ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็กด E 3 ครั้งจะเป็นแบบนี้ครับ 1 2 3 E 3 ครั้ง แบบนี้นะครับ เอาไหม นะครับ E 3 ครั้งนะ โจมตีปกติ 3 ครั้ง E แบบนี้ นะครับ แค่นี้ แค่นี้จริงๆนะครับ DanJin มีแค่นี้แล้วก็ตัว Air Combo นะครับ มีแค่นี้นะครับ แค่นี้เลย โอเคเนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่งนะครับ ก็คือการกดค้างนะฮะการโจมตีค้างนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็คือน่าจะเป็นเคฟ น่าจะเป็นแบบการโจมตีแบบกระจายมั้ง6 ดาวนะ ที่แบบว่าได้พลังโจมตีเพิ่มทั้งทีมน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ แบบนี้นะครับคือการค้างเนาะเอาใหม่นะก็คือการโจมตีปกติมีแค่นี้นะครับ2ครั้ง นะครับกด E มีแค่นี้ นะครับแล้วก็ถ้าเป็น combo นะครับกด E 2กดโจมตีปกติ2ครั้ง E 2ครั้งก็เป็นแบบนี้นะฮะ
Up, Scarlet.
3ครั้ง
Perfuse.
1 2 3 E 3ครั้ง เป็นแบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็กดคลิกค้างครับโจมตีค้าง เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้มันจะมีลูกเล่นนิดนึงนะครับการใช้ skill ตัว E ตัวนี้นะครับ ถ้าเกจตัวนี้นะครับมันมีขึ้นนะครับแต่ว่ามันยังไม่ถึง 50% ก็คือลูกศรตัวนี้นะครับ เวลาเรากดใช้นะครับ skill กดค้างโจมตีค้างเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรนะครับมันจะมีแค่ damage เฉยๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้า circuit มันถึงครึ่งหลอดแบบนี้นะ
Scarlet.
ลองแป๊บหนึ่งนะ
Perfuse. Ha! Upswing.
ถึงครึ่งหลอดเป๊ะปุ๊บถ้าเรากดคลิกค้างนะครับโจมตีค้างนะครับ มันจะทำการกิน circuit ตรงนี้ทั้งหมดนะครับแล้ว damage มันจะเพิ่มขึ้น พอเลือดเราน้อยแล้วมันจะทำการฟื้นฟูเลือดให้นะครับแบบนี้นะครับกดคลิกค้าง แบบนี้ นะครับ ของเกณฑ์เนาะ อีกทีนะครับพอ circuit นะครับครึ่งหลอด
Scarlet.
นะครับ
Perfuse.
โอเค แล้วกดคลิกค้างครับ circuit มันจะกิน Ruby Blossom ตัวนี้ทั้งหมด นะครับแล้วเพิ่มเลือดแบบนี้ โอเคนะ ทีนี้มี trick อีก trick นึงนะครับที่ผมลองนะครับผมลองแล้ว แรงขึ้นเยอะนะครับก็คือ เวลาเลือดเราน้อย นะครับแล้ว Ruby Blossom ตัวเนี้ย circuit ตรงเนี้ยมันเต็มเนี่ยมันจะแรงกว่าตอนกด 50% นะครับอย่างนี้
Upswing. Scarlet. Perfuse.
แต่ผมขอเก็บ ให้มันเต็มก่อน
Upswing.
โอเคอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับถ้า 50% น่ะมันจะกินแล้วมันจะหายไปเลยนะครับมันก็จะแบบแรงแรงแรงแหละแต่ถ้ามัน 100% ตรงนี้ มันแรงมากนะครับ แรงมากนะครับ โอเคนะ อันนี้คือแบบทริคที่ผมลองแล้วนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ combo หนึ่ง ผมลืมพูดนะครับอันนี้ก็คือเวลาเรากด คลิกค้างนะครับแล้วกดโจมตีครั้งหนึ่งมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้า Ruby Blossom ตัวนี้นะครับมันถึง 50% นะครับลองดู
Perfuse.
แล้วเรากดคลิกค้างนะครับแล้วทำการกดโจมตีหนึ่งทีมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บกด เห็นไหม มันจะ slash ออกไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
Refuse. Upswing.
50% นะครับ กดโจมตีค้าง กดโจมตีทีหนึ่ง เป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้คือ combo ของตัวของ DanJin นะครับ หมดแล้ว อันนี้คือหมดจริงๆ หมดจริงๆ นะครับ แล้วก็แนะนำ combo ที่ผมใช้บ่อยๆนะฮะก็คือ3ที2ทีสลับกันไปแล้วแต่สถานการณ์นะครับ แล้วก็เวลา ulti มันมานะครับ เวลา ulti มันมานะครับ แล้วถ้าเลือดของเราน้อย น้อยเลยนะ น้อยแบบน้อย สมมติอ่ะลองดู
Scarlet. Refuse. Upswing.
เลือดเราน้อยปุ๊บ ulti มาผมกด ulti ก่อน เพราะว่าเลือดยิ่งน้อย ulti ยิ่งแรง attack มันเพิ่มขึ้น นะครับ แต่ว่ามันเสี่ยงตายนิดนึงมันเสี่ยงตายนิดนึงนะครับ กด ulti ปุ๊บ พอกด ulti เสร็จนะครับ แล้วให้ทำ แบบว่าให้เราทำการกดคลิกค้างให้ไวที่สุด ให้มัน consume Blossom Ruby ตัวนี้ให้หมด ไม่งั้นเลือดเราแบบเหลือนิดเดียวจริงๆนะ แล้วเราจะตายกันแบบเละเทะ พอกด ulti นะครับ ให้เรากดในแบบนี้ ให้เลือดมันเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วค่อยสลับตัว heal
Listen up.
ให้ heal ขึ้นมานะครับ แล้วค่อยกลับไปเล่นต่อ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือ combo ที่ผมใช้ตลอดเวลานะครับ โอเคนะครับ มาแนะนำทีมที่เล่นกับตัวของ DanJin นิดนึงนะครับ แน่นอนครับ ขาดไม่ได้คือ support ครับ เป็นเวอร์ดีน่าก็ดีครับ ดีมากด้วย นะครับ หรือจะเป็นตัวที่สามารถ heal ได้อย่าง ตัวนี้ก็ได้ครับไบชิก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น sub DPS อีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็น โมติฟี่ก็โอเคนะครับ หาตัวที่มันเพิ่ม Heavy Attack buff ให้ได้นะครับนอก field ได้ก็จะดีมาก นะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมเล่นคาคาโร่แล้วรู้สึกว่ามันมันกว่า ตัว damage อาจจะไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดแบบว่าหายไปเยอะ แต่ ต้องเข้าใจว่าตัวของ DanJin อะเวลาลงบอสอะไรเงี้ยมันมีโอกาสตายได้แบบ 80% อะผมเลยลองเอาคาคาโร่มา แล้วก็ถ้าตัว DanJin ตาย แล้วถ้าเราไม่ได้แบบ พกใบที่มันฟื้นฟูชุบชีวิตได้ตลอดเวลา ตัวของคาคาโร่ก็เป็นตัวเลือกที่หนึ่งที่ดีนะครับเอามาแบบเป็นทีมได้นะครับ แล้วก็สามารถตี combo ได้ต่อเรื่อยๆนะครับ จนบอสตายได้เลยนะครับ ถึงแม้จะไม่มี DanJin ก็ตาม นะครับ เนาะประมาณนี้ตัวของทีมนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมลองตีบอสให้ดูละกันนะครับ ว่าหน้าตาการเล่นของผมเนี่ยจะเป็นประมาณไหน ไม่รู้ว่าจะตายหรือเปล่าด้วยนะตัว DanJin นะครับ มาลองดูกันนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ดีมเลสด้วยนะครับ ผมจะพยายามสลับแค่2ตัวนะคาคาโร่ผมจะไม่สลับเท่าไหร่นะครับ โอ้โหมาถึงก็ควรเลย
Let's get this over with.
เนี่ย
Upswing.
Scarlet.
เก็บ skill นะครับใกล้ๆตายครับ
Refuse. Bloom.
เปลี่ยนฮิว เรารู้ว่าเวลาเรา ตีไปเรื่อยแล้ว เลือดมันน้อยแน่ๆหรือว่าโดนโจมตีตายเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนะครับจะฝืนเยอะนะครับ
Guide my blade.
ตัวนี้ฝืนไม่ได้นะครับ
Up. Let's get this over.
อันนี้คือ300นะครับ ทีละ300กว่านะครับ
Let's get this over with.
เนี่ยเห็นไหม ตัวดีมเลสนะโหดอยู่
Scarlet. Refuse.
เรารู้ครับไม่ไหวนะครับ
Leave it to me.
combo ไม่ทันก็ต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตัว พอเปลี่ยนสลับมาครับ พอมันล้มนะครับผมก็เนี่ยจะกด
Refuse.
ulti นะครับกด ulti
Eradicate.
พอกด ulti ครับรีบกด ให้มัน consume ruby นะครับ เพื่อเพิ่มเลือดนะครับ
Refuse.
หลบนะฮะ
Upswing.
parry เรียบร้อย เนี่ยดูดิเลือดมันเก็บ มันจะตายตลอดเวลาตัวเนี้ยนะครับ เล่นประมาณนี้นะครับ เล่นประมาณนี้นะครับ แต่ว่าต้องใจนิดนึงนะตัดสินใจดีๆนิดนึงนะครับ ว่าจะเปลี่ยนตอนไหนยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ประสบการณ์ในการเล่นแล้วแหละ นะครับ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ไกด์แนะนำวิธีการเล่นแล้วก็ combo ต่างๆของตัว DanJin นะครับ ถ้าใครมีสงสัยข้อสงสัยอะไรไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือว่าอยากให้มาสอนเล่นตัวไหนยังไงบ้างก็ ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะฮะก็ประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ สอนอะไรหรือว่า แนะนำมาตัวอะไรเงี้ยก็สามารถกดติดตามกด Like กด Subscribe กันได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ